สวัสดีครับ วันนี้นะครับเนทก็จะมาสอนนะครับ การใช้งาน Google Translate ในเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ เพื่อทำการแปลภาษาต่างๆ บนโลกใบนี้นะครับ สามารถแปลภาษานะครับ ได้ทุกภาษาเลยที่จะแปลงเป็นภาษาไทย หรือว่าจะแปลงกลับไปเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลีนะครับ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมันนะครับ ภาษาสเปน หรือทุกภาษาบนโลกใบนี้ได้เลยนะครับ ที่ตัว Google Translate รองรับนะครับ วิธีการนะครับ ให้เรานะครับไปที่ Search นะครับคำว่า Chrome Web Store นะครับ Chrome Web Store นะครับ หลังจากนั้นกดคลิกเลยครับ Chrome Web Store นะครับ ก็เราจะทำการลงตัว extensions ของตัว Google Translate นะครับ หรือเราพิมพ์ไปที่ chrome.google.com/webstore ก็ได้ ผมทำการพิมพ์นะครับ Google Translate อันนี้นะครับ แล้วกด enter โอเค จะขึ้นอันแรกเนาะ เรากดที่ Google Translate เลยครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ ให้เราไปกดไปที่ Add to Chrome นะครับ แล้วก็กด Add Extension นะครับ โอเค พอกด Add Extension เสร็จแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ากดคลิกตรงนี้ครับ จะมีรูปไอคอนเนาะสัญลักษณ์ของ Google Translate กดปักพินไว้ครับ โอเค ก็จะขึ้นมา interface เป็นแบบนี้ละนะครับ วิธีการถัดมานะครับ ให้เรากดคลิกขวานะครับ right click นะครับ หลังจากนั้นเราไปเลือกที่ Options นะครับ กดคลิก Option 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการเซตตัว Google Translate Options นะครับ วิธีการก็คือถ้าเราต้องการแปลภาษาทุกภาษาเลยให้เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เรากดคลิกตรงนี้ครับ เพราะว่าเขาบอกเป็น my primary language ก็คือภาษาที่เราต้องการจะแปลงให้เป็นภาษานั้น ในที่นี้คือในต้องการจะแปลงเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ เรากดคลิกที่ไทย Option ในการเลือกครับมีอยู่ 3 โหมดด้วยกันที่เป็น Pop up ของการ Translate ก็คือเมื่อเราทำการเลือก words นะครับ ก็คือคำศัพท์หรือว่าประโยควลีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภาษาต่างๆเนาะในการจะทำการแปลงเป็นภาษาไทย อันที่ 1 ก็คือ display icon that I can click to show pop up นะครับ ก็คือถ้าเราทำการ drag นะครับ หรือว่าคุมข้อความหรือประโยคนั้น ก็จะมีไอคอนของ Google Translate ปรากฏขึ้น เราทำการกดคลิก ก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้นะครับ ในที่นี้ผมลองเลือกแบบอันแรกดูก่อนแบบนี้เนาะ กด save นะครับ ไปที่เว็บแรกเลยครับ เราลองทำการเอาเมาส์นะครับลากคลุมนะครับ จะขึ้นตัวไอคอนของ Google Translate pop up ขึ้นมาเรากดคลิกนะครับ ก็จะทำการแปลให้เรานะครับ คือวิธีการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมคู่มือที่ฉันอยากได้ เมื่อเริ่มเรียนรู้การเขียนโค้ดนะครับ หรือจะทำการกดคลิกเป็นเสียงก็ได้
How to Learn Programming. The guide I wish I had when I started learning to code.
หรือภาษาไทยก็ได้ครับ
วิธีเรียนรู้การเขียนโปรแกรมคู่มือที่ฉันอยากได้เมื่อเริ่มเรียนรู้การเขียนโค้ด
เห็นไหมครับ มันดีมากๆเลยเนาะ จากนั้นถ้าเราจะมาดูนะครับ ง่ายแล้วเราแค่ลากเนาะ แล้วก็ค่อยดูทีละประโยคนะครับ แล้วก็ทำการอ่านข้อมูลต่างๆนะครับ เวลาเราเรียนภาษาต่างๆครับ หรือการอ่านข่าวต่างๆ แต่นี่เราสังเกตว่าจะต้องเป็นทีละประโยคประโยคนะครับ ถ้าประโยคที่แบบยาวเกินไป ถ้าเราลากกลุ่มเฉยๆอาจจะไม่ปรากฏเนาะ เราต้องค่อยๆลากเป็นประโยคนะครับ แบบนี้ครับก็ทำให้เราอ่านนะครับ ภาษาต่างๆได้ง่ายขึ้นและอันนี้จำลองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ทำให้เราเรียกเวลาสามารถเรียนรู้ในโลกออนไลน์ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แบบง่ายมากๆนะครับ พร้อมทั้งพูดได้ด้วยเนาะนะครับ เราก็ลองลากนะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถปรากฏขึ้นมานะครับ ต่างๆได้หมดเลย แต่ต้องคุมให้ครบทั้งประโยคนะครับ ถึงจะสามารถแปลขึ้นมาได้ หรือถ้าเราต้องการแปลนะครับ ทั้งหน้าเว็บไซต์เลย แบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะแปลทั้งหน้าเว็บไซต์นะครับ ให้เรากดคลิกที่ไอคอนนี้ จะสังเกตเห็นคำว่า translate this page เรากดคลิกที่ translate this page นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆแล้ว ก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้เราแบบอัตโนมัติ เห็นไหมครับ แปลให้เราแบบง่ายๆเลยอะนะ เห็นปะ มีแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เราก็สามารถอ่านบทความนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาไทยได้แบบ smooth มากขึ้น แล้วก็ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นวุ้นวิเศษโดเรมอนนะครับ ของตัว Google Translate เนาะ ในนี้คือทำการติดตั้งนะครับ ลงเป็น Chrome Web Store นะครับ เป็น Google Translate Extension แต่ว่าจะต้องลิงก์กับตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็นของ Google Chrome นะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ แบบง่ายๆเลย เราแค่ลากคุมหรือว่าจะแปลทางหน้าเว็บ ก็สามารถใช้งานได้ นะครับ แบบนี้ครับ หรือว่าเราอยากจะแปลเป็นภาษาอื่นๆบนโลกใบนี้มีหมดเลย เนาะจะแปลเป็นภาษาจีนก็ได้เห็นไหมครับ ก็แปลเป็นภาษาจีนให้เราสำหรับคนที่อ่านภาษาจีนได้ ก็ใช้ภาษาจีนก็ได้ นะครับ หรือว่า จะแปลนะครับเป็นภาษา ญี่ปุ่น ก็กดภาษาญี่ปุ่นเห็นไหมครับ ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นให้อัตโนมัติ นะครับ หรือว่าจะเป็นภาษา นะครับสเปนก็สเปนได้ นะครับ ได้ทุกภาษาเลยครับบนโลกใบนี้นะครับ เราลอง ใช้งานดูนะ อันนี้ผมสาธิตเนาะให้เป็นภาษาไทยและกันก็ให้อ่านง่าย อันนี้เป็นวิธีการเรียนรู้บนโลกออนไลน์แบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆ ในการใช้ตัวของ Google Translate Extension นะครับ เราลองมาดูภาษาจีนบ้างดีกว่า เช่นเดียวกันครับ เราลองลากคุม นะครับ ก็จะปรากฏไอคอนขึ้นมาเนาะ เราก็เห็นไหมครับ ภาษาจีน
2022最新版零基础 Java 学习路线图。
เห็นไหมครับ สามารถแปลงเป็นภาษาไทยได้ หรือเนี่ยเราอ่านไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ เราแค่คุม แล้วก็ให้แปลให้ขั้นที่ 1 Java Basics เป็นเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเนาะ เราก็ใส่นะครับ ก็จะได้รู้ว่าโอเคในการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมใดๆ สิ่งแรกที่เราต้องรู้คือไวยากรณ์พื้นฐาน ครับแน่นอนว่าขั้นตอนแรกเนี่ยในการเรียนการเขียนเรียนรู้ Java คือต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพื้นฐานคอมพิวเตอร์ ไวยากรณ์การเขียนโปรแกรมพื้นฐาน เชิงวัตถุ Collection Stream I/O Thread การทำงานพร้อมกันอื่นๆ เต็มไปหมดเลยครับอันนี้ครับเราสามารถจะแปลภาษาจีนคืออ่านภาษาจีนได้เราแปลงเป็นภาษาไทยให้ อันนี้สุดยอดมากๆเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ก็คือแนะนำเลยว่าถ้าเราลงของตัว Google Translate Extension ใน Google Chrome เนาะเข้าไปครับ เราสามารถจะท่อง เว็บบนโลกใบนี้อ่านข้อมูลอาจจะเป็นเว็บข่าวนะครับ ข่าวภาษาต่างๆบนโลกใบนี้ หรือว่าบทความการ์ตูน อื่นๆนะครับ ได้หมดเลย เพียงแค่เราแค่ลากคุม นะครับ แล้วก็สามารถอ่านประโยคได้ นะครับ หรือ ถ้าเราจะอ่านแบบ คุมแบบนี้ก็ได้ครับแล้วกดคลิกขวาก็จะมีคำว่า Google Translate ตรงนี้ปรากฏ ถ้าเรากดคลิกไป Interface ตรงนี้ครับ ก็จะไปแปลงให้อยู่ในหน้าของ ตัวเว็บของ Google Translate โดยตรง ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่ามันต้องเปิดหน้าใหม่เนาะแต่เนี่ยที่ผมสาธิตให้ดูเนี่ยคือสามารถแปลงอยู่ในหน้าเดียวกัน โดยการแค่ลากคุม แล้วก็กดคลิกเลือกนะครับ อันนี้ดีมากๆเนาะหรือว่าเราอยากจะแปลทั้งหน้ากดคลิกตรงนี้ครับ แล้วกดที่ translate this page ก็สามารถอ่านภาษาไทย ภาษาจีนเป็นภาษาไทยได้แบบอัตโนมัติเห็นไหมครับ อันนี้ดีมากๆเนาะแนะนำเลยนะครับ จะทำให้เราเปิดโลกการเรียนรู้บนโลกออนไลน์ได้ แล้วก็ภาษาไม่ใช่ข้อจำกัดในการเรียนรู้แล้ว ดังนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ย เราจะไม่อ้างแล้วครับว่า อ่านภาษาต่างๆไม่ออก เพราะว่าเรามี Google Translate ที่เปรียบเสมือนเป็นวุ้นวิเศษโดเรมอนมาช่วยเรานะครับ หรือภาษาญี่ปุ่นก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ผมกดลากคุมข้อความแล้วกดเห็นไหมครับ ก็ได้แล้ว
プログラミングの独学勉強法と1週間ごとのロードマップを解説。
เห็นไหมครับ อธิบายวิธีการเขียนโปรแกรมด้วยตนเองและแผนงานประจำสัปดาห์ เห็นไหมครับ เราแค่ลากคุมเท่านั้นเองเนาะ ก็สามารถอ่านภาษาญี่ปุ่นเนาะ โดยการแปลเป็นภาษาไทยได้ ข้อดีสำหรับคนที่แบบชอบมังงะเนี่ยครับ สบายเลยนะครับ มีวิธีการเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องแปลเป็นประโยคประโยคนะครับ แปลเป็นประโยคประโยคนะครับ แบบนี้นะ ผมยกตัวอย่างนะครับ เห็นไหม อ่านได้แบบคล่องตัวมากๆครับ แล้วก็แบบสบายๆเลยอ่ะ อันนี้ดีมากๆเนาะ การแปลภาษานะครับ หรือเหมือนเดิมครับ ถ้าเรากดคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็เลือก translate this page ก็จะเป็นภาษาไทยทั้งเว็บเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ภาษาอื่นได้หมดเลยนะครับ แบบนี้ภาษาสเปนก็ลากคุมก็แปลมาให้แล้วเป็นภาษาไทยนะครับ คุมเนี้ยครับเป็นภาษาไทยอัตโนมัติ หรือกดแปลทั้งหน้าเป็นภาษาไทยก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ ง่ายมากๆ หรือแบบนี้นะครับ ภาษาเยอรมนี ภาษาเยอรมันนะครับ เห็นไหมครับ
Diese Programmiersprachen solltet ihr 2022 unbedingt lernen.
เห็นไหมครับ แปลได้อย่างรวดเร็วมากๆ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีข้อจำกัดในทางภาษานะครับ เพราะว่าแปลได้แล้วทุกอย่าง เห็นไหมครับ เต็มไปหมด ดังนั้นก็เทสการแปลทั้งหน้าเช่นเดิม เห็นไหมครับ เราอ่านได้แล้ว รวดเร็วมากๆ หรือภาษาฝรั่งเศสครับ เห็นไหมครับ แค่ลากคุม
Apprendre les bases de la programmation.
เรียนรู้พื้นฐานของการเขียนโปรแกรม แบบนี้ครับ แล้วก็คุมทีละประโยคเช่นเดิมเนาะ แล้วก็ทำการอ่านนะครับ ได้แบบสบายๆ แต่ว่าที่บอกเนาะต้องทีละประโยคนะครับ เห็นไหมครับ หรือว่าจะแปลทั้งหน้าก็ได้เช่นเดียวกัน ก็อ่านแบบสบายๆเลยครับ เห็นไหมครับ แบบสบายๆเลยนะ ดังนั้นแปลว่าเราสามารถอ่านข่าวภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอื่นได้แบบเต็มที่เลย เห็นไหมครับ แปลได้ทั้งหน้าจริงๆนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ถ้าผมกดมาที่นี้เป็นต้นฉบับคือเป็นของตัวภาษาอังกฤษ ในที่นี้ครับ เราจะมาลองเล่นวิธีการเซตค่าของตัวนี้ ที่ผมบอกไปเนาะ แบบแรกไอคอนแรกคือเราเป็นการลากคุมแล้วก็ขึ้นเป็นไอคอนเรากด ถ้าเราต้องการแบบด่วนทันทีครับ แค่ลากคุมแล้วปรากฏเลยให้เราเลื่อนที่ 2 immediately display pop up นะครับ ก็ save ตรงนี้เราอาจจะทำการ refresh สักนิดนึงนะครับ โอเค แล้วเราลองลากคุม เห็นไหมครับ จะขึ้นแบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องมีไอคอนมาให้เรากดแล้ว ถ้าใครชอบแบบนี้เนาะ ก็เลือกได้เลยนะครับ แค่ลากคุมแล้วก็ปรากฏ ก็จะทำให้เราอ่านได้เร็วขึ้นเนาะ อ่านได้ง่ายขึ้น อาจจะไม่ต้องกดหลายๆรอบ แต่ว่าเหมือนเดิมนะครับ ทีละประโยค ถ้าประโยคไหนยาวอาจจะไม่ได้ปรากฏเนาะ เพราะว่าในตัวของที่ขึ้นแบบ Pop up Auto เช่นเดียวกันก็คือจะเป็นทีละประโยคนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ที่ไม่ได้ยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ลองลากคุมนะครับ ก็จะเป็นการแปลแบบออโต้เกิดขึ้นมาแบบง่ายๆเลยครับ ดีมากๆ แบบง่ายๆนะครับ ดีมากๆ เป็นทริคเลยนะครับ ที่ผมสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้เลือกแบบที่ 2 ถ้าเราเลือกแบบอันที่3เนี่ยก็คือไม่ได้โชว์ Pop up หรือไอคอน Display อะไรเลย แต่ว่าเราต้องกดคลิกนะครับ เพื่อจะแปลใน Google Translate เอง ดังนั้นอันนี้อาจจะไม่ได้แนะนำเนาะ เพราะว่าถ้าเรากดอย่างเงี้ยครับ ลากคุมเนี่ยก็จะไม่ได้ปรากฏอะไร เราต้องกดคลิกขวาแล้วกด Google Translate เองนะครับ ดังนั้นถ้าผมแนะนำถ้าแบบรวดเร็วคือเรื่องที่ 2 แล้วกด Save นะครับ แค่คุมปุ๊บก็แปลเลย เห็นไหมครับ รวดเร็วมากๆนะครับ ก็แปลได้เลยนะครับ อันนี้เป็นความสามารถที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถอ่านบทความ อ่านการ์ตูน อ่านข่าว อ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่ลากคุมนะครับ ก็จะปรากฏขึ้น เห็นไหมครับ รวดเร็วมากๆนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ นี่คือแนะนำมากๆ ดังนั้นนะครับ จากที่แนะนำมานะครับเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนาะลองใช้นะครับตัว Google Translate Extension นะครับ ลงนะครับในตัว Google Chrome ก็ทำให้เราท่องเว็บได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็สามารถอ่านข้อมูลต่างๆ ทุกภาษาได้แบบดีมากๆนะครับ นี่ก็คือแนะนำเลยครับ อันนี้ดีมากๆ ลองทำตามกันดูนะครับ